สวัสดีค่ะท่านผู้ชัมสวัสดีค่ะลุงชินลุงชิน
สวัสดีคร บสวัสดีจ้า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  รายการสยามปันสุขหัวใจพร้อมให้และแบ่งปันและไม่ลืม
หัวใจ พร้อมให้และแบ่งปันและ ลืมรู้รักสามัคค
รู้รักสามัคคี
ี เฮ้ย
ที่นี่เฮ้ยพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิใช่ไหม
ใช่แล้วลุงชินใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
จังหวัดลพบุรีสถานปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกต
สวยงามมากลุงชิน
เฮ้ยถ้ามาถึงที่นี่ ก็ไปหาหลวงพ่ออลงกตกันก่อนสิ
ก็ไปสิหลวงพ่อมาแล้ว
เหรอไม่กล้าเข้าไปหา
ลุงชินมีผีเหรอ
ก็ไม่มี <laughs> แต่ว่าเมื่อสมัยเป็นหนุ่มๆสาบานไว้เยอะ
สาบานไว้เยอะ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกับเนื้อกับตัวซะกับเนื้อกับตัวซะ
เข้าวัดไม่เป็นไรนะ หลวงพ่อครับผิดไปแล้ววันนี้มาหาหลวงพ่อ <laughs> ไปดีกว่าไปหาหลวงพ่อไปหาหลวงพ่อกัน
ค่ะไปดีกว่าค่ะไปพร้อมๆกันเลย
ณโอกาสบัดนี้ขอกราบนิมนต์ครับ
สาธุ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอถวายความเคารพแด่ท่านพระมหาเถระพระสังฆาธิการด้วยความเคารพอย่างสูง และขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคนเนี่ย เช้าวันอาทิตย์นี้พวกเราก็มีบุญวาสนาได้มาร่วมกัน สะสมบุญสร้างบารมี ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะ แห่งนี้ แต่เช้าวันนี้ก็ มีเหตุการณ์พิเศษก็คือฝนตกนะ แต่อากาศก็เย็นสบายดี หลวงพ่อออกมาจากวัดก็ รู้สึก เป็นห่วงพวกเรา เพราะว่าทราบว่าฝนตก ก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่ เดินทางมาจากวัดสังฆทาน มาร่วมกันปฏิบัติธรรม หลวงพ่อก็ ขอบอกว่าเป็น ความปิติอิ่มเอิบใจที่หลวงพ่อเห็นพวกเรามาปฏิบัติธรรม เปรียบเหมือนกับเห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ เวลาเราปลูกต้นไม้ จากต้นไม้ที่ อาจจะมีใบน้อย หรือยังถ้าปลูก ตั้งแต่เป็น ต้นกล้าเป็นเมล็ดเนี่ยนะ ก็ต้องใช้เวลา กว่าที่จะแตกใบใหม่ ซึ่งการแตกใบใหม่นั้นก็เป็น เหมือนสัญญาณที่บอกถึงความเบิกบาน ในทางธรรมก็เช่นเดียวกันนะการที่เราได้มาปฏิบัติธรรม ซึ่งก็มีผล อย่างยิ่งนะต่อชีวิตของเรา และที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราเป็นผู้มีส่วนร่วม ให้พุทธศาสนาเข้มแข็งขึ้นมั่นคงขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยพวกเรา ที่อยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้มีอายุมากแล้ว เราก็ควรจะมองไปถึงอนาคตวันข้างหน้าว่าลูกหลานเรา จะได้มีโอกาสนะ มาปฏิบัติธรรม มาเรียนรู้พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ ที่นี่นะ ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีพวกเรามา เป็นผู้สืบสาน ให้มั่นคงก่อน ก็จะเสมือนกัน ปิดกั้นโอกาสลูกหลานของเราด้วยนะ มันก็ขอให้เรามองไปในการข้างหน้า ว่าพุทธสถานแห่งนี้ ก็จะเป็น โอกาสของลูกหลานเราที่จะมาศึกษาธรรมะมาปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย <coughs> ที่นี่เรามี ผู้ที่มีความรู้ เชี่ยวชาญชำนาญการในเรื่องของธรรมะเป็นจำนวนมาก ได้มา รวมกันมาชุมนุมกัน ด้วยความ ตั้งใจที่มุ่งมั่นนะ ที่จะเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ วันนี้หลวงพ่อขอชี้ให้เห็น ประเด็นที่เป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเมืองเรา ก็คือลูกหลานเราปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่า ลูกหลานเราก็ ไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวานะ ไม่ได้ศึกษาธรรมะไม่ได้ฝักใฝ่ในการปฏิบัติธรรม แต่บางครั้งก็ไปในทางที่ผิดแล้วก็ไปไกลแล้วนะ หลวงพ่อพลันนึกได้ว่า มีเรื่องหนึ่งนะในครั้งพุทธกาล มีอยู่ในพระไตรปิฎก ซึ่ง อนุศาสนาจารย์ท่านนำเรื่องนี้มา บอกมาเล่าให้ญาติโยมได้ฟังและลูกหลานได้ฟังก็จะเป็นการดีมากนะ และหลวงพ่อก็รู้สึกชอบเรื่องนี้นะ ที่ในครั้งพุทธกาลนั้นก็มีทั้งคนดีไม่ดีนะ สมัยนั้นก็มีโจรมาก มีโจร ตั้งเป็นคณะใหญ่เลยนะที่เราเรียกว่าโจร500 500เนี่ย โจรคณะนี้มี500พอดีเลยในสมัยนั้นเนี่ยญาติโยม นะ แล้วก็มีชายคนหนึ่ง นะหลวงพ่อยังพอจำชื่อได้นะ ชื่อเขาเนี่ย ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่า โจรเคราแดง มีเครา สีแดงเลยญาติโยม หน้าตาเขา เป็นมากกว่าโจร มีตาอันถลนออกมานะตา เราก็คงจะนึกภาพออกนะโจรที่หน้าตา ดูแล้วเนี่ยกูน่ากลัวยิ่งกว่าโจร <coughs> ซึ่งเขาก็อยากเป็นโจรซะด้วยนะ <coughs> ก็ไปสมัครเข้า กลุ่มโจรนี้นะ พอไปสมัครเข้ากลุ่มโจร500นี้ก็ปรากฏว่าหัวหน้าไม่รับ พอหัวหน้ากลัว พอเห็นหน้าแล้วหัวหน้าก็คิดอยู่ในใจว่าไอ้เจ้าโจรคนนี้มันน่ากลัวกว่าพวกเราอีกนะ ก็เลยไม่รับแต่เขาก็พยายาม <coughs> จะเข้าหมู่จนได้ ก็พยายาม ทำดีนะกับลูกน้องโจร จนที่สุดก็ได้เข้ากลุ่มโจรจริงๆ <coughs> แต่ในยุคสมัยนั้นทางการก็ พยายามนะที่จะจัดการแก้ปัญหาเรื่อง กลุ่มโจร500เหล่านี้นะที่สุดก็จับได้หมดเลย500ทั้ง500คน จับได้หมดเลยไม่มีใครรอด รวมทั้งโจรเขาแดงนี้ด้วยนะ <coughs> ทีนี้พระราชาก็ จะให้ประหารทั้งหมดเลย500แต่ว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยไม่มีเพชฌฆาตคนไหนที่จะ กล้าทำ ที่สุดก็จะให้โจรเนี่ยฆ่ากันเอง ก็ เหมือนกับคัดเลือกว่าใคร อยากจะเป็นผู้ลงมือนะ คงไม่มีใครอยากหรอกนะหาผู้ที่จะลงมือฆ่าโจร500ไม่มีโจรคนไหนเอาแต่สุดท้ายเนี่ย โจรเขาแดงเนี่ยแหละเป็นผู้รับอาสา โดยความคิดว่าเขาฆ่า499คนแต่เขารอดตาย ความคิดเขาเป็นแบบนั้นเขาก็เลยยอมรับอาสาเป็นผู้ฆ่าโจร499แล้วเหลือเขาคนเดียว รอดตาย รอดตายยังโชคดีได้รับการ แต่งตั้งให้เป็นข้าราชการอีกเป็นเพชฌฆาต เพชฌฆาตเขาแดง ถึงต่อมาก็ทำหน้าที่ประหารชีวิตเนี่ยนะ พวกที่เป็นโจรทั้งหลายที่จับมาได้ก็ประหาร การประหารครั้งนั้นก็เป็นการใช้มีดดาบญาติโยม คมมาก แล้ว เพชฌฆาตเคราแดงนะไม่รับการแต่งตั้งเป็นเพชฌฆาตแล้วก็ ทำหน้าที่อย่าง ยอดเยี่ยมเลยนะ ใช้มีดตัดคอทีเดียวขาดทุกคน ตัดขาดเลือดพุ่งกระฉูดนะ เขาทำอย่าง ชำนาญเลยนะ ทำไปถึง55 ปี กับการเป็นเพชฌฆาต ฆ่าคนมาไม่รู้เท่าไหร่เขาก็จำไม่ได้นะแต่สุดท้ายเนี่ย มันก็เกิดเหตุการณ์ที่พออายุมากขึ้น พอฟันคอ โจรแล้วก็ ไม่ขาดต้องฟัน2 ครั้ง พอเรี่ยวแรงที่ถดถอยไป 2 ครั้งบางครั้งก็ไม่ขาด ก็ต้อง3 ครั้ง ซึ่งภาพที่ เพชฌฆาตเคราแดงเห็นเนี่ยมันคือความทุกข์ทรมานของโจรเหล่านั้นนะ สุดท้ายเขาก็เลยขอ เรียกว่าลาออกหรือปลดเกษียณนะปลดเกษียณนะ ซึ่งเมื่อปลดเกษียณแล้วเนี่ย ก็ เขาก็มีความปรารถนาอยากจะได้ บางสิ่งบางอย่างที่เป็นเหมือนกับของขวัญของชีวิตเนี่ยนะ แล้วก็มีคนจัดให้ สิ่งที่หลวงพ่อจำได้ก็คือหนึ่งคือเขาอยากได้ผ้าแดง ผ้านุ่งแดง ทำไมอยากได้ผ้านุ่งแดง เพราะตลอดชีวิตในการเป็นเพชฌฆาตของเขาเนี่ย เขาก็นุ่งผ้าแดงที่เป็นผ้าแดงที่ เก่าเก่ามากๆแล้วสีก็คล้ำมาก พอเวลาเขาฟันคอ โจรทั้งหลายนั้นเลือดก็พุ่งมา โดนหน้าโดนตาโดน ผ้านุ่งของเขาด้วยอันนี้แหละก็ทำให้เขา ใฝ่ฝันอยากจะได้ผ้านุ่งสีแดงใหม่ๆนะ สองก็คืออยากจะได้ทาน อาหารที่มีรสอันเลิศนะก็คือข้าวยาคูปรุงพิเศษ นะ แล้วก็ยังมีเรื่อง ที่อาจจะ ไม่สำคัญก็คือเรื่องของดอกมะลินะที่จำได้นะก็อยากให้ตัวเองมีกลิ่นหอมด้วย นะ ก็มีคนจัดให้ หลังจากที่เกษียณแล้ววันต่อมาเนี่ย ก็เผอิญว่าวันนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับ บุญวาสนามาถึงแล้วนะ พระสารีบุตรนะท่านก็ออกจาก สมาบัตินะ ก็ท่านก็เพ่งมองไปดู สัตว์โลกทั้งหลายว่าควรจะโปรดใครในวันนี้ ก็มาเห็น ท่านเพชฌฆาตขาวแดงนี่เข้าว่า ควรแก่การที่จะไปโปรด เมื่อพระสารีบุตรไปโปรดเนี่ย ท่านเพชฌฆาตขาวแดงท่านก็ ศรัทธานะพอเห็นก็เกิดศรัทธา ก็ ปรารถนาที่จะถวายข้าวยาคูของตัวเองเนี่ยซึ่งตัวเองก็ยังไม่ได้กินเลยนะ ถวายพระสารีบุตร นะ พระสารีบุตรท่านก็ แสดงธรรม แต่ในเบื้องต้นนั้นเนี่ยพอแสดงธรรมแล้วเนี่ย ท่านเพชฌฆาตขาวแดงท่าน อยู่ในความกังวล กังวลเรื่องอะไร กังวลเรื่องของ กรรมที่ตัวเองได้ทำมาแล้ว55 ปี ฆ่าคนมามากมาย นะครับ ซึ่งท่านก็ เข้าใจเอาเองว่าท่านเป็นคนมีบาปมากนะบาปมากแต่ก็อยากทำบุญ นะ อยากทำบุญอยากล้างบาปตัวเอง พระสารีบุตรท่าน ก็รู้นะ ว่า ท่านกังวล ที่จะคาดขาวแดงกังวลท่านก็เลย โปรดนะให้ธรรมะ ที่มีความหมายอย่างนี้ญาติโยม ข้อที่ เพชฌฆาตขาวแดงกังวลก็คือคิดว่าตัวเองเป็นคนบาป จากที่ได้ฆ่าคน พระสารีบุตรท่านก็เลยโปรดให้เข้าใจ ก็มีคำถามว่า แล้วท่านอยากจะฆ่าพวกเขาไหม อยากจะฆ่าไหม เพชฌฆาตขาวแดงก็บอกว่าไม่เคยอยากฆ่าใครเลย แต่ฆ่าทุกครั้งก็ไม่เคยมีความสุขใจสบายใจ แต่ที่ฆ่าก็เพราะว่า เขาฆ่าตามคำสั่งของ พระราชา พระสารีบุตรท่านจึงเปรียบนะ ให้ได้เข้าใจ ว่า สิ่งที่ได้กระทำไปนั้นเนี่ยทำตาม คำสั่งของพระราชา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่า เจ้าของบาปกรรมนั้นก็ต้องเป็นพระราชาท่านเปรียบเหมือนกับ คนที่เป็นเจ้าของนา จ้างคนทำนา ซึ่งข้าวนั้นก็ย่อมตก อยู่กับเจ้าของนา ดังนี้ญาติโยม ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ว่ามันคือหน้าที่เราไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าคนอื่น เหมือนอย่างท่านเข่าแดงนะ เท่านั้นเองนะท่านจิตก็บรรลุไปถึงโสดาบันในญาติโยม <coughs> บรรลุถึงโสดาบัน เมื่อพระสารีบุตรได้ แสดงธรรมโปรดแล้วเนี่ย ก็ยังได้ แบ่งนะข้าวยาคูให้ ท่านเพชฌฆาตเขาแดง ได้รับประทานด้วยครึ่งหนึ่งนะ พอเสร็จแล้วท่าน เพชฌฆาตเขาแดงก็เดินไปส่ง <coughs> พระสารีบุตร ขาเดินกลับมาเนี่ยญาติโยม ก็มีแม่วัวตัวหนึ่งนะแม่บัว เขาคงกันแหลมมากเลยนะก็ วิ่งมาขวิดนะ ท่านเพชฌฆาตเขาแดง จนกระทั่ง เสียชีวิตนะ ซึ่งหลังจากที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย ท่านก็ได้ไป จุติหรือไปเกิดนะถ้าจำไม่ผิดก็คือที่สวรรค์ชั้นดุสิตนะ ญาติโยม จากเพียงช่วงเวลาสั้นๆและถ้อยคำ เพียงบางบทสั้นๆ แต่มีประโยชน์อย่างมาก ต่อชีวิตของคนเราเนี่ยนะพุทธองค์ท่านจึงตรัสสอนพวกเรา นะ ว่าวาจาเนี่ยเป็นพันๆคำ แต่ว่าหาประโยชน์ไม่ได้สักบท สู้วาจาบทเดียวที่มีประโยชน์ไม่ได้ ดังนี้เองญาติโยม พระสารีบุตรท่านได้โปรด เพชฌฆาตเขาแดงสั้นๆแต่ว่าท่านได้บรรลุ ถึงโสดาบันและได้ขึ้นสวรรค์นะ
หลังจากหลวงพ่อแสดงธรรมแล้วพวกเราก็มีจิตเป็นกุศล พร้อมใจกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ ซึ่งทางพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมินั้นก็ได้นิมนต์พระคุณเจ้ามารับศรัทธา โดยกิจกรรมนี้เป็นการสร้างกุศลความดีอีกประการ เมื่อพวกเราได้มาปฏิบัติธรรมณสถานที่สัปปายะแห่งนี้ สาธุ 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 น้องอาลีรัตน์ใส่บาตรกี่รูปครับวันนี้
ค่ะ จำไม่ได้ค่ะ
ยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว
จำไม่ได้
ค่ะ
ยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับใส่บาตรแล้วก็
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนี้
มีความสุขมากเลยค่ะ
ยืนอยู่ตรงนี้ก่อน หลังจากที่ส่งหลวง
มีความสุข
ค่ะ
ใส่บาตรแล้วมีความสุขเลยเหรอ
พ่อแต่ว่าเดี๋ยวพอหลวงพ่อ
ค่ะ อิ่มบุญ
จากตรงนี้แล้วเราก็แยกย้ายกัน
อิ่มบุญ
ค่ะ
เนาะ
เหรอใจมัน
ไป
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ข้างหลังเราเลยนะครับที่ทานอาหารเมื่อวานนี้เราไปทาน
ปิติมีความสุข
ปิติมีความสุข
อาหารของอิ่มหนำสำราญ
ค่ะ
เพื่อเคลื่อนที่ไป
อากาศใส่พระใส่บาตรพระไปกี่ลูก
ณจุดไหนในลำดับต่อไป
หนึ่ง
หนึ่ง
พี่ชินกับพี่นุชจะเป็นผู้แถลงนะครับในเรื่อง
ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจนะเคยใส่บาตรกับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกตไหม
เวลาและเส้นทางนะครับ
เคยครั้งหนึ่งค่ะ
เคยครั้งหนึ่งนี่เป็นครั้งที่สองแล้วโอ้โห แล้ววันนี้ บอกอะไรกับหลวงพ่อตอนใส่บาตร
ไม่ได้บอกอะไร
ไม่ได้บอกอะไรนะอธิษฐานอะไรอ่ะ
อธิษฐาน ให้ มีดวงตาเห็นธรรมเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรมค่ะ
โอ้ยสาธุสาธุ อายุเท่าไหร่เนี่ยคิดอย่างเงี้ย
33ค่ะ
33โอ้ยขอให้มีความเจริญในธรรมนะ
สาธุค่ะ
สาธุ
แล้วก็มีอสมเป็นหน้าที่ทำหน้าที่
พี่ดวงแขใส่บาตรไปกี่องค์ครับ
6 องค์ค่ะ
รับไปส่งผู้ป่วยเหล่านี้
6 องค์โอ้โหเยอะเลย
นี่คือ ความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พี่พัชรา ดีใจไหมได้ใส่บาตรกับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกต
ดีใจค่ะ
นั้น
ดีใจเหรอ
ในตอน
เคยเห็นเคยใส่บาตรกับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกตไหม
ก็บอกว่า ตอนท้ายๆนะมาที่นี่ดีที่สุด
เคย
เคยเหรอแต่ก็ยังดีใจอยู่เหมือนเดิม
ที่นี่พ่อบอกให้เป็นที่พักคนชราด้วย
นี่ไม่เคยใส่เลยอ่ะ
เหรอเอาพี่ไม่เคยใส่เลยใส่เป็นครั้งแรก
ที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ดีใจไหม
ในวงของพระพุทธ
ดีใจมาก
ดีใจมากๆเลยโอ้
ศาสนา คุณคือทาน
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเขาชวนมาอีกมาไหมครับ
มาจ้า
มาจริงๆเหรอ
มาค่ะ
มาแน่นะ
แน่ค่ะ
ดีใจดีใจสาธุ อ้าวลูกสาวมาลูกสาวมาพอดีค่ะ
พี่ดวงแข
สวัสดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปเล่าให้ลูกๆฟังไหม
เล่าแน่นอนเจ้าค่ะ
เล่าแน่นอนไปเล่าว่านอนไม่หลับกินไม่อิ่มหรือเปล่า
ไม่ใช่
เล่าว่าไงอ่ะ
บอกว่า บุญสุดยอดที่มาวัดกับหลวงพ่อนี่แหละสุดยอดสุดยอด
โอ้โห ท่านผู้ชมครับพี่นุชครับ
ว่าไง
ถ้ารู้นะว่ามาวัด แล้วสบายใจอิ่มเอิบใจอย่างนี้
จ้า
มาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่นแล้ว
สบายใจ แล้วทำไมไม่มาลุงชิน
ก็ตอนนั้นนะบอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
บอกไม่ได้
แล้วที่สาบานไว้อ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละบอกไม่ได้โอ้ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดแล้วไม่พูดไม่พูด
บอกมาสิ โหยลุงชินบอกเถอะบอกเถอะบอกหน่อยนึง
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่พูดท่านผู้ชมครับเวลาของรายการสยามปันสุขนะตอนนี้หมดเวลาอีกแล้วติดตามชมได้ที่สถานีโทรทัศน์แห่งนี้เวลานี้เป็นประจำ
โหลุงชิน ค่ะ
และวันนี้
เวลาหมดก็ต้องกล่าวคำว่า
ลาละ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ